ซันจากร็อกของที่ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่ทำให้ art มันป๊อปครับ เราอยู่ในรายการโสตประสาทแดก วันนี้นะครับเราเป็นเวอร์ชั่นสั้นนิดหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นพิเศษ เพราะว่า มันเป็นตัวที่ <laughs> เราใช้ มาเป็นเดือนแล้ว unbox ก็ไม่ได้ เสียงมึงก็รู้หมดแล้ว แล้วก็อย่างก็คือมันเป็นแบรนด์ที่ไม่มีขายในเมืองไทยนะครับ เนื่องจากเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็ส่งมาให้เรา test ดูว่าเป็นยังไง นั่นก็คือตัวนี้ครับ ยี่ห้อ Tranya รุ่น Nova นะครับ Nova นะครับ มันตัว Material จะเป็น glossy นะครับ เหมือนทั่วๆไปนี่ glossy นะครับ แล้วก็ดูเปิด ชวาบขึ้นมา ครับ ก็เหมือนทั่วไป งานประกอบตรงนี้ ไม่ได้ดีมากครับ พอใช้ถือว่าพอใช้ เราไม่ได้แบบเนี่ยเห็นไหมยังมีความงอกแงกอยู่ยังมีความงอกแงกอยู่ ถือว่าใช้ได้เฉยๆ ไม่ถึงขนาดดีเวอร์ข้างในตัวหูฟังนี่นะครับ เป็นแบบก้านนี่จะเห็นว่าเป็นแบบก้านครับเป็นแบบก้านทึบแต่ว่าไม่ใช่ Apple นะสวิตช์ได้แบบ Apple นะ เป็นแค่ตัว Touch เฉยๆ ก็เป็น glossy เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขียนว่า Tranya ทำมือเป็น Vlogger ประมาณนี้ นี่ วัสดุเป็นประมาณนี้ มันดียังไงครับ ดีจนกระทั่งเราไม่ขายต่อและใช้เอง เป็นตัวที่สองหมายถึงว่าเป็นตัวสำรองคนมีเงิน <laughs> เป็นตัวสำรองเอาไว้ เพราะว่ามันทำงานได้ดี แบบ ในชีวิตประจำวันคล้ายๆคล้ายๆตอนที่เราใช้ AirPods Pro แต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่ามันค่อนข้างสะดวกสเปคนะครับ ตัวนี้ใช้ชิป Qualcomm ก็คือเล่นเป็น aptX ธรรมดาเลยไม่ได้แบบมีอะไรเวอร์วังแต่ ANC เนี่ยดีมากมากแบบตามราคาของมัน ราคามันจะตกอยู่ประมาณ 3,000 แต่เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันมีส่วนลด Quality เนี่ย เรารู้สึกว่า 3,000 กับแบรนด์จีนมันแพงใช่ปะแต่ว่าคุณภาพมันดีจริงๆตัว ANC ดีใช้ได้ใช้งานแบบจริงจัง คือมันแบบมันดีเลยอะ แล้วก็ Transparent ก็ดี Transparent เนี่ยก็ใช้ได้ ไม่ถึงกับขนาดแบบดีเวอร์นะ แต่ว่าใช้งานได้ ANC ดี เอาสมมุติว่าสมมุติเกรดเป็นเกรด ANC จะได้เกรด 8 เต็ม 10 Ambience จะได้สัก 7 เต็ม 10 อะไรเงี้ย กับราคานี้นะแต่เราคือมันใส่สบายสำหรับเรา มันใส่สบาย มันคล้ายๆ AirPods Pro ค่อนข้างดี คือใส่แล้วไม่ได้เจ็บหูใส่ได้นานเพราะว่าเราตัวเนี้ยเราทดสอบคือเราใส่นานมาก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะแบตแม่งโคตรอึดอ่ะ <laughs> คือดีดีตรงแบบ จนบางทีเราขี้เกียจใช้ตัวอื่นเลยอะคือใช้ตัวเนี้ยไปเลยอะข้อเสียคืออะไร ข้อเสียตรงเนี้ยนะคือการ touch อาจจะแบบมันจะมีความงงนิดนึง คือมันต้องหาเหลี่ยมเนี่ย แต่ว่าไม่ถึงกับขนาดยากมาก แต่ว่า คือมึงทำเป็นก้าน แต่มึงให้ touch มันโคตรไม่ make sense นึกออกปะคือถ้ามึงทำก้านมึงต้องแบบ swipe หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบแปลกๆ แล้วก็ ตัวนี้เป็น wireless charge นะครับ แน่นอนอยู่แล้วถ้าราคาประมาณนี้ ส่วนเรื่องเสียง เดี๋ยวจะมา test กันให้ฟังทำ ANC ก่อน ดี Noise Cancelling อ่ะ พอทำอยู่ก็ดี ดีกว่าหลาย ๆ ตัวที่ประสบพบเจอมา อ่ะเดี๋ยวให้ดู แอปนะครับ มันชื่อแอป Tranya Audio นี่ก็สามารถจะติดตามได้ว่า หายหรือเปล่า หายไปไหนอะไรเงี้ย เราเคย หายไปข้างกดตามใช้ได้อยู่นี่กด device เข้าไปปุ๊บก็จะมีเหมือนทั่วๆไปมี equalizer นี่ทำ preset ได้ก็ตั้งเป็น balance เป็นอะไร แล้วแอปมันค่อนข้างจะละเอียดมากนะมันแบบย่างถี่มากเลยนะ เราว่าเราไม่เคยเจอตัวไหนถี่ขนาดนี้ <laughs> ละเอียดยิบเลย นี่คือเราทำไว้ อันนี้เราทำนี่ ก็นี่ก็คือเป็น noise cancelling ambient sound normal อันนี้ custom ได้ว่าจะตั้งอะไรเป็นอะไรนะครับ play pause เลื่อน track เดินหน้าถอยหลัง volume แล้วก็คุมพวก ANC อะไรปกติมีแค่นี้เลย แต่เดี๋ยวเราจะ test เสียง เราก็จะ เอา EQ ปรับให้มันอยู่กลางให้หมดนะ นี่ plain เลยนะ plain เดี๋ยวเราฟังแบบ flat กันเลยนะครับ มา test เสียงกันเลยครับ มา test เสียงนะครับ เอาเพลงที่หนึ่ง จะบอกว่า driver เขาอะตัวใหญ่มากนะครับ ใช้ driver 12 มิล Sony แม่งยัง 10 มิลอะคิดดูแล้วกันว่าโหดขนาดไหนนี่ตอนนี้เปิดโหมด ANC แล้วนะ เสียงดังมาก อ่ะเราจะมารีวิวเพลงเดียวแหละเพราะว่าหูฟังไม่เยอะโดยการแฟลตของมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเสียงมันจะขุ่นมากเลยขุ่นแบบมันเหมือนอย่างนี้ นี่จะมีวงอยู่ใช่ไหมวงเนี่ย จะเหมือนทำให้เพลงมันขุ่น แต่ว่าข้างในเนี่ยข้างในไอ้ลูกบอลเนี่ยเราฟังออกเลยว่า balance มันดี get ไหมคือไม่ว่าจะแบบกลองย่านกลางย่านอะไรเงี้ยมันพอดีหมดเลยอ่ะคือเสียงเพราะฟังออกแต่แม่งฟังผ่าน bubble ที่ขุ่นๆอยู่เพราะฉะนั้นทางเดียวก็คือต้อง EQ เท่านั้นแต่ฟังออกไหมฟังออกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อมามันเหมือนต้อง EQ อ่ะมันจะไม่สามารถแฟลตเลยเหมือนที่เรารีวิวทุกตัวอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำ EQ ให้ดูว่าปกติเราก็เลยทำ EQ ของเราเอง Custom นี่ EQ ของเราจะเห็นว่า EQ ของเราอ่ะไม่ค่อยหนีจากสิ่งที่มันเป็นเท่าไหร่จากแฟลตเราจะปรับค่อนข้างจะลบขุ่นออก แล้วก็รักษา character เดิมไว้เหมือนที่บอกว่า character เดิมมันดี พอตั้ง custom แล้วฟังใหม่ ดีมาก จะบอกเลยว่าดีมากพอแบบเป็น EQ เราดีหมดเลยคือกระเดื่องแม่ง แน่น ย่านกลางก็เป็นแบบที่เราชอบอะไรเงี้ย แน่นมีเนื้อทุกอย่างแบบ work อาจจะมีบ้างที่ย่านต่ำกับต่ำกลางที่มัน ยังคลุมเครือนิดนึงแล้วแรงมันเยอะไงคือประเด็นคือพอมันเป็น driver 12 มิล <laughs> มึงจะโหดไปไหน
One two three four one two three four ตอนนี้นะครับเราคุยจากหูฟัง Tranya Nova นะครับเราคุยจากหูฟัง Tranya Nova นะครับเป็นยังไงบ้างครับ เสียงชัดเจนดีไหมครับ เดี๋ยวรอเสียงที่มันมี noise หน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงอุ๊ย เป็นไงบ้างครับเสียงน้อย ฮัลโหล1 2 3 4จากหูฟัง Tranya Nova ครับ
หูฟังเสียงแบบดีเห็นปะเห็นปะมันชัดนะมันใช้ไมค์6ตัวไงมันใช้ไมค์6ตัวซึ่งใครๆเขาบอกไมค์6ตัวได้แต่ว่า เนี่ยมันคุยโอเคมากเลยนะเราถึงใช้ไงมันแบบถ้าจะให้สรุปก็คือ วัสดุนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วัสดุอ่ะเป็น gloss ธรรมดาไม่ได้แบบโอ้โหดีเวอร์อะไรก็เราก็เห็นกันอยู่นะแบบนี้ก็เห็นวัสดุกันแบบนี้บ่อยๆแล้วก็งานประกอบก็ so so ไม่ได้แบบ อะไรเนี่ยยังไม่ได้แบบ เนี่ยนะยังงอกแงกงอกแงกอยู่ปกติ แต่ว่ามี wireless charge ให้ตรงนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็น เซรามิกตัวใช้ได้เป็นวัสดุที่โอเคแล้วก็ข้างในเนี่ยสุดยอดตรง <laughs> สิ่งที่เราประทับใจคือ driver 12 มิลเสียงดังมาก เรื่องเสียงครับ ถ้าจะว่ากันไปแล้วก็คือ ปัญหาที่ มันขุ่นมาก่อน คือถ้าเกิดซื้อมาแล้วฟังเลยมันจะแบบโหเหี้ยมึงอะไรเนี่ยขุ่น ก็จะรู้สึกแบบมันฟังดูดีแต่แบบเหมือนมีอะไรมาหุ้มมันอะแต่เรารู้สึกได้ว่าข้างในมันดีประมาณนี้ตอนแรกนะยังไม่ได้แบบตั้ง EQ เองก็กด preset เขาก็เฮ้ยมันก็มีท่าทีที่ดีนี่หว่า ก็เลยอ่ะลองจูนเองฟัง character จูนเองอ่ะในแบบที่เราชอบมันก็ถึงมา โอ้ค่อนข้างประทับใจ การคุยเสียงดีเนาะโอเคเลยที่ดีที่ชอบอีกอย่างคือแบตแม่งอึดแบตแม่งอึดเยี่ยๆหรือบางทีเราใส่ทั้งวันนะคือเราเป็นคนที่ใช้หูฟังแบบถึกมากคือใช้แม่งทั้งวันเพราะฟังหมดฟังข่าวฟังเพลงใช้หมดถามว่ามันดีเวอร์มากไหมไม่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นมัน character เหมือน AirPods Pro อ่ะคือหมายถึงหน้าที่อะนะอย่าง AirPods Pro สำหรับเรามันก็จะแบบหมูหมากาไก่ที่อะไรก็ใช้หมด มันใช้ได้หมดข้อเสียของตัวเนี้ยก็คือ ระบบทัชที่มัน ไม่เสถียรอันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบคือถ้าเกิดมึงจะอย่างนี้มึงต้องทำแบบ AirPods ไปเลยอะสวิตช์ลงคืออะไรเงี้ย อันนี้มันแบบไม่ได้ใช้สวิตช์แต่เสือกเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จุดทัชมันยากอะส่วนสำหรับใครที่สนใจนะครับมันมีพอดีเขาให้ส่วนลดมา 15% เนี่ยดู detail ข้างล่างเข้าไปซื้อในเว็บได้เลย tranya.com ซึ่งก็มีหลายรุ่นแหละแต่เราไม่เคยลองรุ่นอื่นนะเขาส่งมาให้รุ่นเดียวคือถ้าจะให้คะแนนนะ เอาไปเลย หยิบกัน ตื่น8คะแนน ให้แบบ15เลยอ่ะคือดีเรารู้สึกว่าเสียงดีแล้วก็ แบตทนอันนี้คือที่เราชอบนะการคุยอ่ะถึงแม้ว่ามันจะดีแต่มันไม่ใช่พอยต์ของเราเพราะเราคุยที่อะไรมากมายไม่ค่อยได้คุย มีแต่พวก call center ทั้งนั้นเลย อ่ะก็ลองไปดูกันนะครับก็พบกันใหม่นะครับในหูฟังหน้า